นี่ครับจะมาดูโฮมสเตย์ยายอุ่นนะครับ เลยบ้านลุงพลหน่อยนึงครับ อยู่กลางหมู่บ้านเนี่ยครับ ใกล้ๆบ้านตาชาญครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงบ้านตาชาญใช่ไหม
ยังไม่ถึงนี่ครับ ไอ้หลังคาสีฟ้าเนี่ยครับ นี่แหละ นี่ครับคือโฮมสเตย์ยายอุ่น มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลงไปคุยกับ
โอ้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 บ้านหลังสีฟ้าโอ้
เจ้าของโฮมสเตย์นะครับ
โอ้ของยาย
สวัสดีครับคุณยาย
แม่อุ่น
อ๋อแม่อุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่ครับแม่อุ่นครับ
อืม
เป็นเจ้าของโฮมสเตย์นะครับ
แม่อุ่นนะ แม่อุ่นนะมันเห็นโทโลกแล้วล่ะ
อันใดก็ครับ
ว่าเห็นโทโลกแล้วล่ะอันยายอุ่นนั่น
อ๋ออ๋อยายอุ่นเห็นทั่วโลกแล้วแมนครับ
โอ้ย
ครับ อันนี้ครับ
เนี่ยค่ะ
อยากขออนุญาตให้แนะนำโฮมสเตย์เราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อโฮมสเตย์บ้านแม่อุ่นค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ บ้าน เนี้ยค่ะหลังนี้ค่ะที่เราแนะนำเอ่อพอดีเราเปิดไว้เป็นโฮมสเตย์ค่ะ
นี่ครับ ครับ
ใช่โฮมสเตย์บ้านแม่อุ่นเข้ามาดูก่อนนะคะ
ครับ
เข้ามาดูก่อนแต่ว่า
อันนี้คือบ้านโฮมสเตย์นะครับ เราสามารถมาพักที่นี่เห็นไหมครับ มีบรรยากาศดีนี้มีต้นผักหวานป่าด้วยนะครับ นี่
ใช่ค่ะนี่ต้นผักหวาน
ต้นใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว น้องน้องอะไรนะน้องเตยใช่ไหมครับน้องเตยจะพาชมครับ
เตยค่ะเตย ใช่เดี๋ยวเตยพาชมนะคะ
นี่แหละครับ ครับ
ค่ะ เรา
แนะนำไปได้เลยครับ
อ่าเราดูข้างบนก่อนเนาะ
ครับ
เราจะเราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่าที่นอนเราจะอยู่ประมาณไหน
ครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ต้องถอดรองเท้าก่อนครับ
บันไดมี ราวนะบันไดติดราวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
บันไดมีราวนะครับ ติดนี่มีมีติดบันไดใหม่ครับ
ใช่ติดราวบันไดให้ด้วยนะคะเรียบร้อย
อ่าติดราวบันไดให้ด้วย
เย้ ข้างหลังบ้าน
นี่ครับข้างหลังบ้านอันนี้ก็คือหลังบ้านนี้ก็คือภูผาแอกใช่ไหมครับ
หลังบ้าน ใช่ค่ะภูผาแอก
ที่ลุงพลไปสาบานอ๋อครับมีวัดอยู่
ใช่ค่ะใช่ ใช่
ครับวัดภูผาแอก
ใช่ห้องแรกค่ะ
นี่ครับ อันนี้นะครับคือตัวบ้าน
บานแรกใช่
นี่ห้องแรกนะครับ
เข้ามาดูเลยค่ะ
สะอาดมากครับเห็นที่พัก
ใช่ ห้องแรกค่ะ ที่นอนที่นอนห้องแรก
ครับ
เรามีพัดลมเป็นบ้านๆมีมีพัดลมให้นอนแล้วก็มีมุ้งให้กาง
ครับ ครับ ครับ
ประตูหน้าต่างก็เปิดได้เปิดได้ค่ะเพราะว่าอยากรับลมเย็นๆเดินเข้ามาเลย
ครับ ครับ อันนี้ที่นอนนี่นอนได้เยอะอยู่นะครับนี่
ใช่ค่ะ เข้ามาดูได้เลยค่ะเดี๋ยว
ครับ นี่ด้านในครับ
เดี๋ยวเราเปิดประตูให้ก่อน
ครับ อ่ารบกวนเปิดไฟฟ้า
ได้
หน่อยได้ไหมครับ
แป๊บหนึ่ง
นี่ครับสะอาดครับโล่งครับเป็นห้องโถงใหญ่เลยครับ
ใช่
เปิดประตูหน้าต่างออกนี่เย็นสบายครับเพราะว่ามันไม่อึดอัดเลยครับมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับคือประตูประตูหน้าต่างนี่เยอะมากเลยครับนี่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยปกติ
นี่ก็เป็น เป็นเอ่อของบ้าน ตอนตอนนี้คุณแม่เอ่อแม่อุ่นเพิ่นนอนอยู่ข้างล่างค่ะใช่มันจะมีห้องอีกข้างล่างอยู่
ครับ ครับ
ห้องน้ำก็จะอยู่ชั้นล่างนะคะนะคะ
อืมห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะห้องน้ำรวมอาบน้ำอาบน้ำกับห้องน้ำจะอยู่ในตัว
ครับ ครับ
หนึ่งห้องแล้วก็เราจะมีสำรองอีกห้องอีกห้องหนึ่งที่อยู่นอกบ้านอย่างเงี้ยแต่ก็อยู่ใกล้กันค่ะปลอดภัยแน่นอนค่ะปลอดภัยแน่นอน
ครับอืม ครับ ครับ อืมนี่ครับ
ห้องน้ำสะอาดสะอ้านที่นอน
บ้านที่นอน
โอเค ที่นอนนะ
หน้านอน นี่
นอนนี่
นิ่มครับ
นิ่มค่ะที่นอนปิกนิก
ครับ ที่นอนปิกนิก
มุ้งเอ่อเป็น
กันยุงอย่างดีเลย
ห้องห้องละหนึ่งผืนใช่ค่ะที่นอน
ครับ ห้องนี้หมายความว่าล็อก
เอ่อหนึ่งล็อก
ล็อกหนึ่งนี่อ่าครับหนึ่งล็อกครับ
อ่าใช่หนึ่งล็อก
คือมันเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
คือเป็นเป็นห้องเดียวแหละครับแต่ว่าที่ที่น้องเตยพูดเมื่อตะกี้ก็คือมันเป็นห้องแบบนี้ครับล็อกหนึ่งเนี่ยครับอ่าครับ
รับเป็นใช่ ใช่ หนึ่งล็อก
มันจะมีทั้งหมดสามล็อกครับ
ที่นอน ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามาคนอาจจะเกินที่นอนเราก็มีที่นอนสำรอง
ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าถ้าว่าจะมาประมาณกี่ท่านดีอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะมีสำรองจัดให้เรียบร้อย
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะจะสนใจเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยถ้า
ครับ
ถ้าสมมติว่าเอ่อเรามีอย่างเช่นเรามีลูกค้าแล้วหนึ่งชุดเข้ามาเนี่ยก็คือเราจะไม่รับคนอื่นเพิ่ม
ครับ
แล้วถ้าถ้าใครที่สนใจมาพร้อมกันหลายๆท่าน เอ่อที่นอนไม่พอเราก็มี support เราก็มีที่อีกที่หนึ่งที่จะรองรับลูกค้าได้
ครับ
แน่นอนมั่นใจได้ปลอดภัยด้วยค่ะ
มั่นใจได้ครับแล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับอันนี้
อาหารนะคะอาหารเย็นนะคะอาหารเย็นจะเป็นเลี้ยงอาหารเย็นเป็นอาหารพื้นบ้านเรานะคะอาจจะเป็น แกงอ่อมแกงหน่อไม้หรือไม่ก็แกงแกงเลียงบ้านๆเรา
ครับ
ค่ะกับข้าวเหนียว
ครับ
ร้อนๆ แล้วก็ส่วนอาหารเช้านี่ก็เลี้ยงเหมือนเดิมค่ะก็จะเป็นข้าวต้มแล้วก็มีกาแฟด้วยค่ะ
อืม ครับ
เช้าเช้า
ครับแล้วอาหารพิเศษที่ เราอยากจะทานอะไรอย่างนี้ล่ะครับ
อาหารอาหารพิเศษนี้ก็ถ้าถ้าลูกค้าอาจจะบอกว่าอยากทานอะไรที่มันมันนอกเหนือจากที่เราทำนี่ก็ตก็คือให้ให้แจ้งแม่เอ่อแจ้ง แจ้งเราได้ค่ะเราเราจะได้จัดสรรให้ให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แล้วก็จะเป็นอีกราคา
ใช่อาจจะไม่อาจจะบอกว่าไม่ต้องทำเผ็ดนะอาหารจะให้ลดความเผ็ดลงอย่างเงี้ยก็ได้
อืม ครับ อ่าบอกได้ครับ
บอกได้ใช่ค่ะ
ส่วนเบอร์ติดต่อล่ะครับ
เบอร์ติดต่อนี้เหมือนอยู่ในร้านเลยนะคะติดต่อได้เบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดแปดหกศูนย์ศูนย์สี่แปดค่ะ
ครับ
ก็ติดต่อโดยตรงผ่านแม่ค้าเตยเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีร้านผ้าอยู่ที่หน้าบ้านลุงพล แล้วก็ รับทำดูแลโฮมสเตย์ให้แม่อุ่นด้วยค่ะ พอดีบ้านแม่เปิดบ้านแม่ปล่อยปล่อยทิ้งไว้ละหมายถึงว่า แม่อุ่นไม่ได้ว่าขึ้นมานอนนะคะก็เลยก็เลยอยากจะ
ครับ
เปิดเป็นโฮมสเตย์ให้เผื่อว่าลูกค้าท่านใดอยากอยากอินบรรยากาศภูเหล็กไฟ อินบรรยากาศกกอกรับอากาศดีๆอยากมาพักผ่อนสบายๆก็
ครับ
ติดต่อได้นะคะที่เตยกกอกค่ะ
ครับ
ร้าน
คราวนี้แอดก็อยากจะถามว่าครับอยากจะถามว่าการที่เกิดตลาด
ร้านค่ะ
ขึ้นที่บ้านเราแบบนี้ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลอย่างเงี้ยครับส่งส่งผลดียังไงกับ ชุมชนเราบ้างครับ
เอ่อต้องบอกว่าต้องขอบคุณลุงพลมากๆกับเอ่อต้องขอบคุณลุงพลกับป้าแตนมากๆเลยนะคะที่ที่ทำให้ชาวบ้านกกอกเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะมีรายได้เข้ามาในหมู่บ้านมีรายได้เข้ามาเอ่อดูแลครอบครัวค่ะใช่เพราะว่า เพราะเอ่อเพราะเรามีเอ่อตลาดเกิดขึ้นเพราะเอ่อเพราะลุงพล ดึงดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ให้เราได้มีเอ่อ ได้ได้ได้มีรายได้ได้มีอาชีพใช่ค่ะ
ได้มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเราเนาะ
ใช่ค่ะได้เลี้ยงครอบครัวด้วย
ครับ ขอบคุณน้องเตยมากนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดูข้างหน้าก่อนได้นะคะเผื่อว่าเดินออกไปที่ระเบียงหน้าบ้านใช่
ครับ อ่านี่ระเบียงก็ติดถนนข้างนอกออกไปเลยนะครับนี่
ใช่ ประตูหน้าต่างเราเปิดได้ทุกบานเลย
อันนี้ก็คือเป็นภูเหล็กไฟใช่ไหมครับ
ทางนี้ค่ะแอดภูเหล็กไฟอยู่ทางนี้ค่ะใช่ภูเหล็กไฟเต็มลูกเลย
อ่า ไหนภูเหล็กไฟอ๋อลูก อ่าลูกนี้ครับภูเหล็กไฟตรงอยู่ตรงตรงหน้าเลยนะครับนี่นี่เนี่ยเดี๋ยวจะถ่าย
เนี่ยเห็นไหมใช่ ใช่ค่ะ ดีนะ
อ่าครับ
ดีๆนะ
นี่ครับวิวสวยมากเลยครับโผล่มาหน้าบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ ใช่
นี่เห็นภูเหล็กไฟเลย
หน้าบ้าน เห็นทาง
นี่ครับนี่เห็นทางถนนแบบ
ใช่ รถวิ่ง
โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับผมออกมาข้างนอกเนี่ยครับนี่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 ครับอันนี้บ้านลุงพลก็ไปทางนี้นะครับ
ใช่ มี มีที่จอดรถด้วยนะ
ครับ
ที่จอดรถปลอดภัย
ครับที่ ที่จอดรถก็สะดวกครับนี่ครับ
ค่ะใช่ เพราะเป็นที่บ้านของเราอีกหลังหนึ่ง
ครับ ครับ
ตรงนี้ค่ะเป็นที่บ้านของเราอีกหลังหนึ่งใช่
อ๋อที่บ้านนี่อีกหลังหนึ่งครับ อันนี้
สามารถจอดรถได้
ครับ
ค่ะ
ภูเขาลูกนั้นนั่น
จะเป็นเอ่อภูป่าพางค่ะ
ภูป่าพาง
ใช่ค่ะ
มันติดกันแต่เราจะไม่เรียกเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะใช่เป็นเป็นภูเขาที่ต่อเนื่องกันไปแต่ว่าจะจะเรียกลักษณะของภูเขาเป็นอีกที่เป็นจุดเป็นจุดไป
ภู อ๋อเป็นชื่อใครชื่อชื่อแต่ละจุดครับเป็นชื่อใครชื่อมันแต่ตรงนี้นี่ก็คือที่สำคัญก็คือนี่ครับภูเหล็กไฟครับ
ใช่เป็นชื่อใครชื่อมันใช่ ใช่ ภูเหล็กไฟ ใช่
นี่ครับ
<laughs> อะไรเอ่ยอยู่ในภูเหล็กไฟใช่
ครับ
<laughs> ภูเหล็กไฟก็มีนะ
ครับ
เห็ดด้วยหน่อไม้ด้วยผักหวานด้วยใช่ค่ะ
ครับ ก็อุดมสมบูรณ์เนาะป่าเนี่ยครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องเตยอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดีนะคะ ฝากด้วยนะคะเอ่อฝาก
ครับ
บ้านโฮมสเตย์ยาเอ่อบ้านยายอุ่นนะคะณบ้านกกอกยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ สวยมากเลย
ครับภูเหล็กไฟครับ
นะ ค่ะ ภูเหล็กไฟหน้านี่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าบ้าน